เกียรตินะคะมาเป็นวิทยากรในการบรรยายหัวข้อวันนี้ดีมากเลยหมอหนิงเชื่อว่า พี่ๆน้องๆที่กำลังเข้าคอร์สอยู่หรือว่ากำลังมองหาวิธีที่จะลดน้ำหนักเนี่ย ถ้าตั้งใจฟังนะคะ จะสามารถลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายแน่นอนเพราะว่าเทคนิคที่เอามาฝากเนี่ยเป็นเทคนิคง่ายๆไม่ได้ใช้ตัวช่วยอะไรพิเศษมากมายเลยนะคะ นี้ก่อนอื่นนะคะหมอหนิงขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประวัติการศึกษานะคะหมอหนิงทันตแพทย์หญิงรัตดาวงศ์วีระวินิตนะคะก็จบปริญญาตรีจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะแล้วก็จบปริญญาโทสาขาทันตกรรมทั่วไปจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็ รู้สึกว่าโชคดีมากเลยได้ รับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระเทพถึง2ครั้งหมอหนิงเนี่ยจบขอนแก่นเนี่ยปี41ค่ะ รุ่นนั้นน่ะเป็นรุ่นแรกที่เปลี่ยนจากในหลวงรัชกาลที่9นะคะเปลี่ยนมาเป็นพระเทพรุ่นแรกเลยนะคะ เข้าสู่หัวข้อกันแล้วค่ะวันนี้นะคะทุกคนน่าจะประสบปัญหาเหมือนกันค่ะว่าทำไมลดน้ำหนักมันยากจังเลยแล้วทำไมลดไม่ลงนะคะ ทีนี้การลดน้ำหนักอ่ะมันก็จะมีทั้งแบบลดแล้วอาจจะดูเซียวหรือดูโทรมนะคะเคยเห็นเพื่อนที่เป็นแบบนี้ไหมคะแล้วก็อีกแบบนึงนะคะก็คือลดแล้วทำไมดูสดใสแล้วก็ดูรูปร่างดีเฟิร์มกระชับขึ้นแล้วเรามาดูก่อนว่าลดน้ำหนักที่ดีเนี่ยเป็นยังไงนะคะ การลดน้ำหนักที่ดีอ่ะอันดับแรกเลย เป้าหมายเราจะต้องลดไขมันนะคะโดยที่มวลกล้ามเนื้อเราอะให้ลดน้อยที่สุดเลยสามารถคงมวลกล้ามเนื้อไว้ได้หุ่นเราก็จะลีนแบบกระชับแล้วก็เฟิร์มขึ้นนะคะสองก็คืออาหารที่ทานในระหว่างที่ลดน้ำหนักจะต้องได้สารอาหารที่ครบ5หมู่นะคะ แล้วก็การทานนะคะถ้าโปรแกรมเนี่ยออกแบบให้ง่ายๆไม่ยากไม่มีความเครียดนะคะลดแค่ปริมาณ เลือกนะคะฉลาดเลือกอาหารที่พลังงานต่ำนะทานแค่พออิ่มพออิ่มสัก 80% นะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอดอาหารเลยแค่ควบคุมแคลอรี่ต่อวันดีๆให้ต่ำกว่าแคลอรี่ที่เราใช้ต่อวันแค่นี้เองค่ะน้ำหนักก็ลดดีแล้วแล้วหลังจากที่ลดน้ำหนักได้แล้วนะคะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องคงมวลกล้ามเนื้อเพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ มวลกล้ามเนื้อเราก็มีการสลายไปเกิดการซ่อมสร้างได้ไม่เท่ากับสมัยวัยรุ่นเนาะ เราก็ต้องมีการออกกำลังกายเพื่อช่วยให้มีการเผาผลาญมีการบริหารหัวใจหลอดเลือดปอดนะคะมีการสูบฉีดเลือดแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อเราไปด้วยเราถึงจะลดน้ำหนักได้ดีและยั่งยืนนะคะ นี้เข้าสู่เทคนิคเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงหมอหนิงมีเทคนิคทั้งหมด9ข้อด้วยกันหมอหนิงเชื่อว่า วันนี้ถ้าตั้งใจฟังนะคะ เทคนิคง่ายๆเนี่ยทำตามได้ทั้ง9ข้อเนี่ยลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายบางคนเกินเป้าหมายแน่นอนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ จัดสรรอาหารการทานเนี่ยเน้นโปรตีน ข้อมูลพื้นฐานเลยนะคะ โปรตีน 1 กรัมเนี่ยให้ค่าพลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ ซึ่งโปรตีนสำคัญมากเลย สำคัญยังไง เพราะว่าเขาไปช่วยในการเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะ แล้วโปรตีนยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของโครงสร้างร่างกายทุกๆส่วนเลย มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบนะคะ แล้วก็ในอาหารเนี่ยทั้งไข่ปลาไก่หมูธัญพืชอะไรต่างๆ เขาจะมีหน่วยย่อยๆของโปรตีนหรือว่า กรดอะมิโนที่แตกต่างหลากหลายหมู่กันไป เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะคะว่าเราควรทาน เปลี่ยนหมุนเวียนสลับกัน เพื่อให้เราได้รับกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วน เพราะถ้าเกิดว่าเรากินซ้ำๆเดิมๆอะค่ะ เราก็จะได้กรดอะมิโนในกลุ่มเดิมอะเยอะๆๆๆแล้วก็ไปขาดอีกบางกลุ่ม นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ ใครที่น้ำหนักไม่ค่อยลงก็ลองสังเกตตัวเองถ้าเป็นเมนูเดิมซ้ำๆลองเปลี่ยนดูน้ำหนักจะไหลลงได้ดีนะคะ ทีนี้โปรตีนเนี่ยเขาจะมาช่วยนะคะ ในเรื่องทำให้เราอิ่มนานขึ้นนะคะ อิ่มเร็ว ทำให้ทานได้น้อยลง แล้วก็ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น ตรงนี้เขามีงานวิจัยนะคะ ก็คือมีอาสาสมัคร2กลุ่ม ควบคุมแคลอรี่ในการทานเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเขาจัดสัดส่วน ไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรตที่แตกต่างกัน ทั้ง2กลุ่มเนี้ยให้ทานไขมันประมาณ 30% แต่ว่า ต่างกันตรงที่กลุ่มหนึ่งมีสัดส่วนโปรตีนมากกว่า กลุ่มหนึ่ง มีสัดส่วนโปรตีนน้อยกว่า ผลนะคะ ผลจากงานวิจัยพบว่ากลุ่มที่ทานสัดส่วนโปรตีนมากกว่าเนี่ย ลดน้ำหนักได้ดีกว่า แล้วก็ลดไขมัน ในหน่วยของกิโลกรัมได้มากกว่าด้วย นะคะ การทานโปรตีนที่ดีเนี่ยก็ไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อเราก็คือเตาเผาพลังงานชั้นดีเลยค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อเราถูก เสริมสร้างมากขึ้น กล้ามเนื้อในทุกๆ1ปอนด์นะคะ หรือว่า 0.45 กิโลกรัมเนี่ย จะช่วยทำให้ร่างกายเราเผาผลาญพลังงานได้เพิ่มขึ้น 14 กิโลแคลนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทานโปรตีนให้มากพอเพื่อที่จะคงมวลกล้ามเนื้อให้อยู่มากที่สุดในระหว่างที่ลดน้ำหนัก นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า ลดน้ำหนักแบบอดอาหารล่ะคะ ไปจากเดิมทาน3มื้อใช่ไหม เหลือแค่มื้อเดียวอดมื้อเย็นมั่งอะไรมั่ง แล้วถ้า ทำแบบขาดสารอาหาร แล้วทำแบบเนี้ยนานระยะหนึ่งนานเกินไปจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไปดึงโปรตีนออกมาจากกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นคนที่ลดน้ำหนักแล้วทานโปรตีนไม่เพียงพอก็ จะมีกล้ามเนื้อหายไปก็จะดูโทรมดูเหี่ยวนะคะ และนอกจากนั้นเขายังไปดึงโปรตีนมาจากอวัยวะภายในเราด้วย นะคะทุกๆส่วนละค่ะเขาก็ดึงมาใช้หมดเลยแต่อวัยวะที่สำคัญก็คือหัวใจค่ะเป็น vital organ นะคะเพราะฉะนั้นถ้ากล้ามเนื้อหัวใจถูกดึงไปใช้เยอะๆดีไหมคะไม่ดีค่ะนะทำให้หัวใจทำงานบกพร่องเป็นอวัยวะสำคัญนะคะอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะ แล้วเราควรจะทานโปรตีนเท่าไหร่ดีนะคะในวัยเด็กผู้ใหญ่ หญิงให้นมหญิงตั้งครรภ์นักกีฬาเนี่ยก็ ต้องการปริมาณโปรตีนไม่เท่ากัน นะคะใน1วันนะคะอย่างเช่น ในผู้ใหญ่เนี่ยต้องการประมาณ 0.8 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมแต่สำหรับเราที่กำลังลดน้ำหนักเราจะต้องการโปรตีนเพิ่มขึ้นนิดนึงก็คือ 1.2 ถึง 1.6 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะคะถึงจะเพียงพอนะคะ แหล่งโปรตีนก็หลากหลายค่ะเนื้อสัตว์ไข่นมเราก็จะได้กรดอะมิโนจำเป็นอย่างครบถ้วน อย่างที่บอกนะคะว่าทานให้หลากหลายสลับหมุนเวียนกันไปแต่ว่าในเนื้อสัตว์เขาก็จะมีไขมันอิ่มตัวแล้วก็แคลอรี่ที่สูงด้วยนะคะ โปรตีนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจากพืชจากถั่วจากธัญพืชนี่ก็ ดีทีเดียวเพราะว่าไขมันต่ำแล้วก็มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนแต่ว่าบางชนิดอาจจะน้อยกว่า นะคะ ต่อไปนะคะเทคนิคข้อที่2ไขมันที่ทานจะต้องดีด้วยนะคะ ข้อมูลพื้นฐานนะคะไขมัน1กรัมเนี่ยเขาให้ค่าพลังงานเนี่ย9กิโลแคลอรี่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกทานอาหารที่มีไขมันที่น้อยนะคะก็จะทำให้การลดน้ำหนักทำได้ง่ายขึ้นนะคะ บางคนนะคะ เลือกทานดีแล้วคิดว่าตัวเองเลือกทานดีแล้วไก่ก็ไม่ทานหนังนะคะเนื้อหมูก็ไม่ทานส่วนที่ติดมันเอ๊ะแต่ทำไมน้ำหนักไม่ค่อยลงนะคะ สิ่งที่พลาดไปก็คือวิธีการปรุง นะคะยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างไข่ต้มเนี่ย1ฟองอ่ะ75กิโลแคลอรี่แต่เมื่อเปลี่ยนไปเป็นการทอดนะคะซึ่งอมน้ำมันแล้วเมื่อกี้หมอนิงบอกไปแล้วว่า1กรัมของไขมันให้ค่าพลังงาน9กิโลแคลอรี่ซึ่งมากกว่าโปรตีน2เท่า นะคะเพราะฉะนั้นทอดอย่างเงี้ยอมน้ำมันอย่างเงี้ยแคลอรี่จาก75คูณ3ขึ้นมาเลย ทานอย่างนี้จะผอมได้ยังไงใช่ไหมคะ หรือว่าเมนูเส้นนะคะ เมนูเส้น <coughs> จากเดิมนะคะก๋วยเตี๋ยว1ชามอาจจะ220ถึง320กิโลแคลอรี่พอเปลี่ยนมาเป็นผัดซีอิ๊วเปลี่ยนมาเป็นผัดไทยเป็นยังไงคะอร่อยเส้นลื่นชุ่มฉ่ำใช่ไหมคะแต่ค่าพลังงานอ่ะคูณ2คูณ3เลยนะคะ ทีนี้แต่ว่าถ้าจะไม่ทานเลยอ่ะตัดไขมันออกไปเลยในระหว่างลดน้ำหนักดีไหมก็ไม่ดีค่ะไม่ควรทำนะคะเพราะว่า ในการทานเราควรจะมีไขมันอยู่บ้างแล้วก็ต้องเป็นไขมันดีเพราะว่า ไขมันเนี่ยเป็นตัวทำละลายของวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้การดูดซึมวิตามิน A D E K ที่ละลายในไขมันอ่ะ ช่วยให้เราดูดซึมได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะทานแบบตัดน้ำมันออกเลยทานน้อยเกินไปก็ไม่ดีก็จะมีปัญหาทำให้เราขาดวิตามินที่ละลายในไขมันเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะมีปัญหาเรื่องผิวผมสุขภาพหรือแม้กระทั่งสมองเพราะว่าสมองเนี่ยเนื้อหลักๆของสมองประกอบด้วยไขมันเยอะมากเลยนะคะก็ทานในสัดส่วนของไขมันประมาณ 20% ของพลังงานทั้งหมดก็จะกำลังดีนะคะ แล้วไขมันดีเขาดียังไงถ้าเราเลือกดีเนี่ยไขมันดีเขาจะไปช่วยลดการสะสมของคอเลสเตอรอลนะคะลดไตรกลีเซอไรด์นะคะลดไขมันเลวในหลอดเลือดได้นะคะแล้วไขมันดีอยู่ตรงไหนนะคะ มีหลายตัวตัวเด่นๆเลยหมอหนิงว่าคือโอเมก้า3เพราะว่าเขาเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวได้จากปลาทะเลนะคะจากพืชบางชนิดนะคะเมล็ดเชียหรือบางที่เขาจะเรียกว่าเมล็ดเจียอย่างนี้ก็มีนะคะเมล็ดแฟกหรือถั่วดาวอินคาน้ำมันมะกอกนะคะก็จะให้ไขมันดีนะคะ เทคนิคข้อที่3ค่ะเทคนิคข้อที่3ก็คือวิตามินและเกลือแร่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าหมอหนิงเปรียบว่าร่างกายเราอ่ะเหมือนรถยนต์คันหนึ่งนะคะการขับเคลื่อนเนี่ยใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงก็เปรียบเหมือนอาหาร นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยเปรียบเหมือนวิตามินกับเกลือแร่เขาไม่ได้ทำให้รถน่ะขับเคลื่อนไปได้เหมือนน้ำมันแต่เขาจะทำให้เครื่องยนต์กลไกอ่ะเขารันไปได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็คล่องมากขึ้นเพราะฉะนั้นวิตามินเกลือแร่ก็จะทำให้ร่างกายอ่ะทำงานได้ทุกๆระบบอ่ะเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะระบบต่างๆในร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นระบบการเผาผลาญกล้ามเนื้อการสร้างผิวผมเล็บการสร้างเอนไซม์ฮอร์โมนอ่ะบางครั้งอ่ะเขาต้องการวิตามินเกลือแร่ในปริมาณเล็กน้อยในระดับไมโครกรัมเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราทาน สารอาหารได้ไม่ดีอ่ะไม่ถูกต้องขาดไปก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยบกพร่องไปนะคะแล้วถ้าเกิดว่าการเผาผลาญไขมันบกพร่องไปก็จะทำให้เป็นไงคะลดน้ำหนักแบบหิวอะค่ะ ทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม แล้วก็ต้องอดทนกับความหิวก็จะทำให้การลดน้ำหนักทำได้ยากนะคะ เทคนิคต่อไปนะคะ หมวดคาร์โบไฮเดรต ข้อมูลพื้นฐานนะคะคาร์โบไฮเดรต1กรัมให้ค่าพลังงาน4กิโลแคลอรี่นะคะ แน่นอนค่ะ หมวดแป้งที่ลดน้ำหนักได้ดีก็คือแป้งที่ไม่ขัดสี นะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตใช่ไหมคะ ตัวนี้สำคัญนะคะคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดเนี่ยเป็นแหล่ง พลังงานที่สำคัญเลยเพราะว่าร่างกายเอาไปใช้ได้ง่ายที่สุดในบรรดา ทุกๆหมวดนะคะ หน่วยย่อยที่สุดของแป้งก็คือน้ำตาลนะคะแล้วก็พอย่อยเป็นน้ำตาลเสร็จแล้วลำไส้ก็จะดูดซึมแล้วก็เอาไปใช้กระจายไปตามเซลล์ต่างๆแต่ถ้าเกิดทานมากเกินไปแล้วใช้ไม่หมดร่างกายก็ฉลาดนะคะเขาจะเปลี่ยนน้ำตาลเนี่ยเป็นไขมันแล้วก็เก็บสะสมไว้เป็นแบตเตอรี่สำรองในร่างกายนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจัดสัดส่วนอาหารที่มีคาร์บสูงๆอ่ะ ข้อเสียค่ะก็คือ คาร์บเนี่ยเขาย่อยง่ายไม่เหมือนโปรตีนนะคะดูดซึมก็ง่ายเพราะฉะนั้นทานแล้วเนี่ยไม่อยู่ท้องแป๊บเดียว ก็จะหิวอะค่ะยกตัวอย่างนะคะง่ายๆอย่างเช่นบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก1ชิ้น290กิโลแคลนะคะ เทียบเลยในปริมาณที่แคลอรี่พอๆกันไข่ต้ม4ฟอง300กิโลแคล ทานไข่ต้มเนี่ย อิ่มท้องอิ่มกว่าแล้วก็อยู่ท้องนานด้วยนะคะแต่ทานบลูเบอร์รี่ชีสเค้กเนี่ยแป๊บเดียวค่ะ ย่อยง่ายดูดซึมไวแป๊บเดียวหิวอีกแล้วอยากทานต่ออีกแล้วนะคะ แล้วการที่ทานสัดส่วนแป้งเยอะเกินไปก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่ง อินซูลินเขาจะไปลดน้ำตาลในกระแสเลือดถูกไหมคะ แล้วพอเขาย่อยง่ายดูดซึมง่าย เพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดก็ลดลงอย่างรวดเร็วพอน้ำตาลในเลือดลงต่ำลงก็จะรู้สึกเพลียง่วงเริ่มหิวละหิวโซใจสั่นแล้วก็อยากทานอยากทานอีกเรื่อยๆนะคะถ้าติดหวานมากๆก็แย่เลยเป็นโรคติดหวานนะคะ ลองสังเกตติดหวานหรือเปล่าคือเวลาทานหวานแล้วเราจะอารมณ์ดีอะค่ะแต่พอรู้สึกว่าน้ำตาลหายไปเนี่ยจะรู้สึกว่าหงุดหงิดก้าวร้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นผลเสียนะคะแล้วทานคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ดีใช้สูตรของสสสเลยค่ะ211นะคะก็คือถ้าแบ่งจานเป็น4ส่วนนะคะก็ให้ข้าวของเราอ่ะ1ส่วนโปรตีน1ส่วนแล้วอีก2ส่วนเนี่ยเป็นผักนะคะ แต่ว่าไม่ควรที่จะงดแป้งไปเลยนะคะ จะควบคุมแค่ควบคุมไม่ให้แป้งเนี่ยมากเกินไปก็พอแต่ไม่ให้งดแป้งนะคะเพราะถ้าเราขาดแป้งไปเลยอ่ะ ร่างกายก็จะส่งสัญญาณด้วยความหิวนะคะกลูโคสก็มีผลต่อการทำงานของสมองมากเลยถ้ากลูโคสต่ำเราทำงานไม่ได้ค่ะแล้วเราก็จะต้องเป็นการลดน้ำหนักที่เราจะต้องต่อสู้กับความหิวแล้วเราทำได้ไม่นานนะคะ ความหิวเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลย ความหิวเนี่ยนะคะ เกิดจากความต้องการของสารอาหาร เพื่อให้ร่างกายเราอะทำงานได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่นะคะ เราอะออกแบบให้ทานแล้วได้สารอาหารครบ5หมู่ในปริมาณที่ร่างกายต้องการอะเราจะไม่รู้สึกหิวเลยค่ะ สำหรับคนที่อยู่ในโปรแกรมอะสังเกตไหมคะ วันไหนที่กินเชคอะ บางทีรู้สึกว่าแก้วแค่นี้จะอิ่มเหรอ แต่อิ่มนะคะ อิ่มนานด้วย อิ่มนานกว่าวันที่ทานข้าวเช้าอีก เป็นไหมคะ นี้แล้วใครเคยเป็นแบบนี้มั่งก็คือ ออกแบบบริหารมื้อเที่ยงเราอะไม่ดีพอ อย่างเช่น ทานข้าวผัดอะจานใหญ่ขนาดเนี้ย อิ่มไหมคะ ใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องอิ่มใช่ไหมคะ แต่ลองมาวิเคราะห์สารอาหารดูสิคะว่าส่วนใหญ่เป็นอะไร มองดูแล้วเนี่ย 80% เนี่ยก็คือข้าวนะคะ เป็นแป้งและเป็นน้ำมันที่ใช้ผัดและ มีเนื้ออยู่นิดนึง มีผัก วิตามินเกลือแร่อยู่เล็กน้อย เพราะฉะนั้นทานเข้าไปอ่ะแน่นท้องค่ะ แต่ไม่อิ่ม ย่อยไวค่ะ แป้งย่อยไว พอพื้นที่ในกระเพาะเริ่มว่างนิดนึง เริ่มแล้วค่ะ ส่งสัญญาณ เพราะว่าร่างกายขาดสารอาหาร เขาเรียกร้อง ว่าอยาก อยาก อยากหิวอีก เพื่อที่จะเติมสารอาหาร แต่สิ่งที่เราไปหยิบช่วงบ่ายอ่ะคืออะไรคะ กาแฟเย็น คือครัวซอง1ชิ้น หรือเป็นขนมต่างๆ ซึ่งมันเป็นรวมๆแล้วมันเป็นแป้งน้ำตาลไขมันอิ่มที่อิ่มตัว ก็ไม่ใช่โปรตีนหรือวิตามินเกลือแร่ที่ร่างกายต้องการอยู่ดีอะค่ะ อันนี้ก็หนักไปเลยใช่ไหมคะ เราจะลดน้ำหนักได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความอิ่มเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราทานนะคะ ความอิ่มนะมันขึ้นอยู่กับปริมาณสารอาหารที่เราทานว่าครบหรือเปล่า นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ หลายๆคนที่เข้าคอร์สอยู่ถามว่า ขอทานน้ำอัดลม1แก้วได้ไหม ทานครัวซอง1ชิ้นสัก1ชิ้นได้ไหม ลองมาดูนะคะ น้ำอัดลม1แก้ว 150 กิโลแคลอรี่ เป็นน้ำตาลค่ะ พลังงานสูงมาก วิเคราะห์ดูแล้วสารอาหารแทบจะไม่มีเลยนะคะ เขามีงานวิจัยนะคะ ถ้าทานน้ำอัดลมวันละ1กระป๋องเนี่ย ภายใน1ปีเนี่ยน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นถึง 6.75 กิโลนะคะ ครัวซอง1ชิ้นค่ะ 270 กิโลแคลอรี่ พลังงานสูงมากเลย สารอาหารเป็นอะไรคะ มีแต่แป้งนะคะ ไขมันอิ่มตัวค่ะ สารอาหารไม่มีเลย ทานไปสักพักนึงย่อยไวใช่ไหมคะ กลุ่มแป้งย่อยไว เดี๋ยวก็หิวอีกรอบแล้ว เพราะฉะนั้น ทานมากก็แน่นท้องนะคะ ไม่อิ่ม อิ่มไม่นานหิวไว ก็ยิ่งทำให้อ้วนง่ายแล้วก็ลดยากกว่าเดิมอีกนะคะ มาดูตรงนี้ดีกว่า ถ้าเราเลือกทานนะคะเมนูนี้มะระยัดไส้หมูสับนะคะ ฉลาดเลือกทานหมูที่ปนมันน้อยที่สุดหมูสันในทำเองยัดไส้นี่โปรตีนมาเน้นๆเลยถูกไหมคะวิตามินเกลือแร่ได้จากมะระด้วยมีข้าวกล้อง1ถ้วย70กิโลแคลนะคะ แกงเนี่ย200กิโลแคลพลังงานต่ำนะคะสารอาหารสูงทานแบบนี้อิ่มนานจะลดน้ำหนักได้ง่ายเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะลดน้ำหนักได้ดีทานให้ครบ5หมู่ห้ามขาดเลยแต่ว่าในปริมาณที่พอเหมาะขออิ่มสัก 80% ก็พอแล้วแล้วก็เราจะต้องฉลาดเลือกนะคะอาหารที่ให้ค่าพลังงานต่ำนะคะ อีกเทคนิคนึงข้อที่4ก็คือการดื่มน้ำเดี๋ยววันนี้จะพูดไวขึ้นหน่อยนะคะ ก็คือน้ำเปล่าอยากลดน้ำได้ดีต้องทานน้ำเปล่าดื่มเรื่อยๆทั้งวันเลยก่อนมื้ออาหารสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็ช่วยลดความอยากได้ช่วยทำให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้นแล้วก็ยังลดโอกาสที่เราจะไปดื่มน้ำหวานอีกนะคะแต่ให้ระวังก็คืออย่าดื่มทีเดียวทีละเยอะๆไม่ดีกับไตนะคะ เลือดเราก็จะเจือจางไวแล้วก็เป็นพิษต่อเซลล์ด้วยนะคะ ใครนะคะที่อยู่ระหว่างการลดน้ำหนักดื่มน้ำน้อยระวังนะคะดื่มน้ำน้อยก็จะลดน้ำหนักได้น้อยนะคะ การรักษาระดับของเหลวให้สมดุลในร่างกายเนี่ยก็คือ break to point เพราะในขณะที่ร่างกายเราอะนำไขมันเก่าออกมาเผาผลาญร่างกายเราจะต้องการน้ำมากขึ้นเลยเพื่อที่จะไปรักษาสมดุลน้ำในร่างกายเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะคะที่ระหว่างที่ลดน้ำหนักเราจะรู้สึกหิวน้ำกระหายน้ำมากกว่าปกติแต่เขาเตือนเราค่ะว่าน้ำไม่พอเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมนะคะ แล้วถ้าเกิดใครดื่มน้ำน้อย ดื่มน้อยก็บวมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดดื่มน้ำน้อยเนี่ยร่างกายเขาจะปรับตัวรักษาน้ำทุกหยดเลยเก็บน้ำไว้ใน extracellular fluid ก็คือน้ำนอกเซลล์อะค่ะก็จะทำให้ตัวบวมได้ก็ทำให้ดูอ้วนขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นทานมากแค่ไหนก็สักอย่างน้อยขั้นต่ำเนี่ย 2-3 ลิตรนะคะแต่ว่าให้สังเกตอย่างนี้เพราะว่าแต่ละคนอะไม่เท่ากันให้ดูสีปัสสาวะตัวเองนะคะถ้าเหลืองอ่อนใสๆเนี่ยโอเคดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าเรายังรู้สึกกระหายน้ำปากแห้งคอแห้งผิวแห้งรู้สึกมึนงงรู้สึกตัวร้อนบูบบูบหรือเป็นตะคริวลองสังเกตดูก่อนกลับไปประเมินตัวเองทานน้ำพอไหมไม่พอเราต้องเติมนะคะแล้วดื่มเมื่อไหร่ดี หลังจากตื่นนอนเลยค่ะจะช่วยลดภาวะการขาดน้ำในระหว่างที่นอนเป็นหลายชั่วโมงนะคะช่วยกระตุ้นทำให้มีการไหลเวียนกระตุ้นการขับถ่ายลดความหนืดของเลือดนะคะแล้วถ้าใครมีกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าอากาศร้อนแล้วเสียเหงื่อมากนะคะ เติมได้มากกว่าปกตินะคะ ต่อไปนะคะอาหารที่มีกากใยสูงก็สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ยจากธัญพืชผักผลไม้เนี่ยจัดเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ให้พลังงานร่างกายย่อยไม่ได้แต่ว่าสำคัญในการลดน้ำหนักนะคะไฟเบอร์มีอยู่2ชนิดก็คือประเภทที่ละลายน้ำได้ตัวนี้ดีค่ะเพราะเขาจะละลายในน้ำแล้วก็ดูดซับอาหาร น้ำตาลที่ละลายในน้ำนะคะทำให้เราได้รับน้ำตาลน้อยลงแล้วก็จะลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นนะคะก็จะมีในข้าวโอ๊ตถั่วลันเตาถั่วต่างๆแอปเปิลผลไม้รสเปรี้ยวแครอทบาเล่นะคะ อีกกลุ่มก็คือไฟเบอร์ไม่ละลายน้ำตัวนี้เขาจะดูดซับน้ำแล้วก็พองตัวขึ้นก็จะทำให้พื้นที่ในกระเพาะเรา เหลือน้อยแล้วก็อิ่มได้ง่ายขึ้นควบคุมการทานได้นะคะ จะมีในข้าวสาลีข้าวโพดผักต่างๆถั่วเปลือกแข็งเผือกมันขนมปังโฮลวีตนะคะนอกจากนี้ไฟเบอร์ยังไปช่วยกวาดล้างสิ่งต่างๆในลำไส้ล้างสารพิษออกทำให้ลำไส้เราเคลียร์แล้วก็ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นนะคะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นขับถ่ายดีขึ้นแต่สำหรับคนที่อยู่ในโปรแกรมนะคะเราทานไฟเบอร์เนี่ยแบบไหนปริมาณเท่าไหร่ คุยกับโค้ชก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทานน้อยเกินไปล่ะคะจะเกิดอะไรขึ้นก็จะอิ่มช้าค่ะแล้วเราก็ทานมากจะไปทานกลุ่มอื่นกลุ่มไขมันหรือกลุ่มแป้งได้นะคะแล้วก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องระบบการขับถ่ายน้ำหนักก็จะดูไม่ค่อยลดนะคะท้องป่องก็หมดกำลังใจในการลดน้ำหนักอีกนะคะเพราะฉะนั้นเลือกทานผักผลไม้ที่ให้พลังงานตามใยอาหารสูงนะคะ นอกจากนี้นะคะก็เลี่ยงหวานมันเค็มค่ะดีที่สุดเลี่ยงเมนูกะทิไปก่อนนะคะแล้วก็ทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ อย่างเช่นมื้อเช้าควรจะห่างจากมื้อเที่ยงเนี่ยอย่างน้อย4ชั่วโมงมื้อเที่ยงควรจะ จัดการให้ห่างจากมื้อเย็นอย่างน้อย4ชั่วโมงจะเป็น5จะเป็น6ชั่วโมงก็ได้แต่ว่าเลทจริงๆไม่ควรเกินทุ่มนึง ถ้าเราเว้นไว้อย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับเราทำIF แบบเล็กๆเด็กๆมันจะมีหิวนิดๆพอดื่มน้ำประคองไปเรื่อยๆก็สดชื่นไม่ได้มีปัญหาไม่ต้องทนหิวอะไรแต่หมอหนิงบอกนะช่วงหิวนิดๆก่อนมื้ออาหารเนี่ยดีมากเพราะเป็นช่วงที่ร่างกายเขาจะไปดึงเอาไขมันเก่าออกมาใช้เพราะฉะนั้น ความรู้สึกที่หิวนิดๆก่อนมื้ออาหารนะดื่มน้ำประคองไปเรื่อยๆดีมากเลยแล้วก็เลี่ยงมื้อดึกนะคะ ข้อที่8ทานอย่างมีสติ เราอย่าเอาตัวเราไปเสี่ยงในสถานที่ที่มีสิ่งกระตุ้นนะคะดูโซเชียลก็อย่าไปเปิดดูรีวิวร้านอาหารนะคะออกไปทานสมมุติไปทานกับเพื่อนเราอาจจะหาจานใบเล็กหน่อยเพื่อที่เราจะได้ควบคุมปริมาณได้ แล้วอย่า คุยไปตักไปเดินไปตักไปนะคะมันจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าทานไปเท่าไหร่แล้วนะคะทานอย่างมีสติให้คอยถามตัวเองค่ะว่า เราเริ่มอิ่มหรือยัง ให้พอหรือยังคือถามตัวเองไปเรื่อยๆค่ะในขณะที่ทานแล้วเราจะยั้งตัวเองอยู่นะคะข้อ9ค่ะปรึกษาโค้ช ใครมีโค้ชอยู่โชคดีมากนะคะเราจะออกต่างจังหวัดจะมีงานเลี้ยงจะทำงานกะดึกกะเช้าถ้ามีโค้ชส่วนตัว ปรึกษาโค้ชได้เลยก็จะทำให้การลดน้ำหนักเนี่ย ทำได้ง่ายขึ้นค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดที่หมอหนิงเอามาฝากก็หวังว่าผู้ฟังจะได้ประโยชน์นำเอาไปใช้แล้วขอให้เป้าหมายของทุกคนลดน้ำหนักได้ตามเป้านะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอคืนเวลาให้กับ MC ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่หมอหนิงมากเลยค่ะพี่แก้มเป็นไง